เริ่ม หนึ่ง เมษายนนี้ โดนใบสั่งไม่จ่ายค่าปรับไม่ได้ป้ายภาษีนะครับ ล่าสุดสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาได้ร่วมกับกรมการขนส่งทางบกออกมาตรการเสริมสร้างวินัยจราจรลดการกระทำผิดซ้ำเพื่อลดอุบัติเหตุนะครับโดยใบสั่งค้างจ่ายหรือใบสั่งค้างชำระก็คือใบสั่งที่ยังไม่มีการไปชำระค่าปรับ เมื่อเจ้าพนักงานจราจรเนี่ยออกหนังสือเตือนการไม่ปฏิบัติตามใบสั่งเนี่ยก็ยังคงไม่มีการชำระค่าปรับในเวลาที่กำหนดผู้ขับขี่ที่มีใบสั่งค้างชำระซึ่งพบการกระทำความผิดตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะครับ เมื่อไปต่อภาษีรถยนต์ประจำปีนายทะเบียนรถยนต์จะไม่ออกเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีประจำปีหรือป้ายภาษีให้นะครับแต่ว่า ไม่มีผลย้อนหลังก็หมายความว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีผลนะครับจะมีผลเมื่อผู้กระทำความผิดไม่ชำระค่าปรับตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะครับการไม่ได้ป้ายภาษีเนี่ยจะมีผลอย่างไรนะครับก็คือปรับไม่เกิน สองพัน บาทถูกตัดคะแนนความประพฤติในการขับรถ หนึ่ง คะแนนนั่นเองนะครับ